ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่าน QR Code และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป โลกแห่งเหล่าทวยเทพ ตอนที่ 35 เชือกวัววิเศษ ซูเย่รู้ว่าต้นไม้แห่งเวทมนต์นี้เป็นที่มาของพลังของผู้วิเศษทุกคนเวทมนต์ทั้งหมดที่ผู้วิเศษใช้ไปนั่นมาจากต้นไม้แห่งเวทมนต์แต่เขาไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่าง ดูเหมือนว่าข้าต้องกลับไปดูเวทมนต์พื้นฐานมิฉะนั้นข้าจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งเหล่านี้คืออะไร อาคาร หลังคา แสงแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์ ต้นไม้แห่งเวทมนต์ รากไม้ ซูเย่มองไปที่กำแพง มีรังเล็กอยู่บนผนังในรังมีวิญญาณสองปีกโปร่งใสหลับไหล นั่นคือวิญญาณพรสวรรค์ร่างกายของวัวเวทมนต์ของข้า ซูเย่มีความสุข ซูเย่มองไปที่หอคอยเวทมนต์มีความรู้สึกพึงพอใจอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนในหัวใจของเขาและเขารู้สึกว่ามีเหตุผล ในที่สุดเขาก็ได้รับรางวัลมากมายหลังจากรอดชีวิตจากการทดสอบที่ยากลำบากครั้งก่อน ด้วยหอคอยเวทมนต์และเวทมนต์ของเขาตอนนี้เขามีความสามารถในการป้องกันตัวเองได้อย่างแท้จริง ซูเย่เอื้อมมือออกไปและสัมผัสต้นไม้แห่งเวทมนต์เกิดความรู้สึกอัศจรรย์ขึ้นในใจ ความรู้สึกนั้นไม่สามารถเทียบได้กับความสบายใจที่แสงแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์มอบให้เขาแต่เขามีความรู้สึกถึงความสำเร็จอย่างมาก ความภูมิใจที่เหลือเชื่อผุดขึ้นในใจของซูเย่นี่คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริง เขาเป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้และโลกนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของเขาอย่างแน่นอน โลกแห่งทวยเทพข้ากำลังมาแล้ว ซูเย่สูดหายใจเข้าลึกๆและสงบสติอารมณ์ลงเขาค่อยๆสังเกตหอคอยเวทมนต์ราวกับว่าเขากำลังสำรวจสมบัติชิ้นหนึ่ง ซูเย่ไม่ได้สังเกตเห็นอะไรใหม่หอคอยเวทมนต์ดูเรียบง่ายและหยาบ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นข้าเชื่อว่าหอคอยเวทมนต์ของข้าจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆซูเย่ออกจากหอคอยเวทมนต์หลังจากที่เขาเข้าใจสถานการณ์ที่นั่นอย่างชัดเจนเขาเปิดตาของเขา นีเดิลกล่าวว่าเจ้าเข้าสู่สมาธิอย่างรวดเร็วแต่เจ้าอยู่ในหอคอยเวทมนต์นานเกินไปชั้นเรียนการแพทย์เวทมนต์ได้เริ่มขึ้นแล้ว โอ้แล้วข้าต้องกลับไปเรียนไหม การแพทย์เวทมนต์เป็นวิชาเสริมไม่เป็นไรถ้าเจ้าไม่ไปภาษาและเวทมนต์เป็นแหล่งพลังที่แท้จริงนีเดิลแสดงความคิดเห็นโดยไม่ถนอมน้ำใจวิชาเรียนเลย นั่นไม่ดีเลยซูเย่กล่าว นอกจากนี้ข้าอาจจะต้องใช้เจ้าในช่วง 2-3 วันข้างหน้านี้นีเดิลมองที่ซูเย่ราวกับว่าเขากำลังจ้องเหยื่อ ซูเย่รู้สึกไม่ดีท่านอาจารย์ท่านหมายความว่าอย่างไรใช้หมายถึงอะไรข้าไม่คิดว่าอาจารย์ควรใช้คำดังกล่าว นีเดิลไม่ตอบเขากลับพูดว่าเจ้าเห็นอะไรในหอคอยเวทมนต์ ซูเย่รู้สึกผิดหวังทุ่งหมอกข้ามองเห็นอะไรไม่ชัดเจน นีเดิลตบไหล่ของซูเย่อย่างเป็นมิตรและกล่าวว่าอย่าท้อแท้ข้ามองเห็นไม่ชัดเช่นกันตราบใดที่เจ้าพยายามต่อไปเจ้าจะสามารถเห็นหอคอยเวทมนต์ของเจ้าอย่างชัดเจนเหมือนกับที่ผู้เชี่ยวชาญมองเห็นอย่างไรก็ตามเจ้ามีความรู้สึกจางๆหรือไม่ว่าหอคอยเวทมนต์ของเจ้าเป็นรูปหลายเหลี่ยมหรือกล่าวอีกในหนึ่งว่าหอคอยเวทมนต์ของเจ้ามีกำแพงกี่หลัง ซูเย่ชะงักนี่ควรเป็นเนื้อหาขั้นสูงจากวิชาพื้นฐานเวทมนต์หรือการทำสมาธิเขาไม่ต้องการที่จะให้คำตอบที่ประมาทเขาซักถามท่านอาจารย์หอคอยเวทมนต์ของท่านมีผนังกี่ด้าน 16 นีเดิลตอบ แล้วผู้อำนวยการเพนโตมีเท่าไหร่ซูเย่ถามอีกครั้ง ตำนานเล่าว่าหอคอยเวทมนต์ผนังของเขามี 36 ด้านว่ากันว่าอริสโตเติลมีพลังมากกว่าอาจารย์เพนโตหอคอยเวทมนต์ของเขามีผนังประมาณ 50 ผนัง การมีผนังมากขึ้นในหอคอยเวทมนต์หมายความว่ามันมีพลังมากกว่าหรือซูเย่ถาม นีเดิลพยักหน้าและกล่าวว่าโดยทั่วไปยิ่งมีผนังหอคอยเวทมนต์มากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีพลังมากขึ้นเท่านั้น อย่างไรก็ตามผนังที่มากขึ้นก็หมายความว่าจะก้าวหน้าได้ยากขึ้นเล็กน้อยแน่นอนว่ามันยังหมายความว่าบุคคลนั้นมีศักยภาพมากกว่า เป็นเช่นนั้นข้าจำไม่ได้แน่ชัดว่าหอคอยเวทมนต์ของข้ามีผนังกี่ด้านแต่มันควรจะเหมือนกับของท่านนะท่านอาจารย์แต่จำนวนผนังในหอคอยเวทมนต์ถูกกำหนดอย่างไรซูเย่ถาม นีเดิลครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วตอบว่าตอนนี้ยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดหรือเจ้าอาจพูดได้ว่ามันถูกกำหนดโดยปัจจัยหลายอย่างตัวอย่างเช่นความเข้มของแสงแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์ความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณของบุคคลความสามารถในการทำสมาธิพรสวรรค์ความมุ่งมั่นและอื่นๆปัจจัยทั้งหมดเหล่านี้อาจส่งผลต่อจำนวนผนัง ขอบคุณท่านอาจารย์ตอนนี้ข้ามีความเข้าใจทั่วไปแล้วซูเย่กล่าว นักเรียนทุกคนต้องมองหาอาจารย์เพื่อนำทางพวกเขาหลังจากที่พวกเขาก้าวเข้าสู่การเป็นผู้วิเศษฝึกหัดเจ้าพร้อมจะเลือกใคร นีเดิลถาม ข้าขอเลือกผู้อำนวยการเพนโตได้ไหม ซูเย่ถาม ไม่ นีเดิลพูดด้วยสีหน้าว่างเปล่า อริสโตเติล ซูเย่ถาม นีเดิลจ้องไปที่ซูเย่สักครู่แล้วพูดว่าจากนี้ไปข้าจะเน้นการสอนเวทมนต์ให้เจ้า ซูเย่พูดด้วยความประหลาดใจงั้นข้าเลือกท่านได้ไหมดังนั้นข้าจะเลือกท่านมันจะเป็นเกียรติสำหรับข้าทีเดียว นีเดิลพูดอย่างใจเย็นข้าบอกให้เจ้าเรียนการแสดงละครให้น้อยลง ซูเย่รีบออกจากพรมวิเศษ วันนี้เราได้ผ่านคาถาฝึกหัดขั้นพื้นฐานทั้งหมดแล้วในชั้นเรียนแรกวันนี้ทวนให้ข้าฟังซินีเดิลกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ซูเย่พูดอย่างเร่งรีบข้าจำได้มีคาถาฝึกหัดพื้นฐาน10ประการพวกมันคือการตรวจจับธาตุการตรวจจับพิษรัศมีลอยตัวตำแหน่งที่แม่นยำทักษะหินบินลูกศรเพลิงทักษะกริดลมทักษะการสร้างน้ำทักษะการสร้างน้ำแข็งและเชือกวิเศษ เจ้าควรมีความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับคาถาทั้ง10นี้ถ้าเจ้าต้องเลือกคาถาแรกของเจ้าเจ้าอยากเรียนคาถาแบบไหน ซูเย่คิดอยู่ครู่หนึ่งและกล่าวว่าข้าได้ให้ความคิดบางอย่างแน่นอนข้าจะเลือกคาถาโจมตีในบรรดาคาถาโจมตีทักษะหินบินธนูเพลิงและทักษะกริดลมมีพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแต่ทักษะหินบินโจมตีโดยใช้วัตถุทู่และจะไม่ได้ผลมากนักแต่ข้าจะตีบริเวณที่สำคัญเช่นด้านหลังศีรษะ ดังนั้นข้าจะกำจัดสิ่งนั้นความเร็วของธนูเพลิงนั้นช้าเกินไปในระดับผู้ฝึกหัดและสามารถหลีกเลี่ยงได้ง่าย ดังนั้นมันจะไม่มีประโยชน์ไม่ว่ามันจะทรงพลังแค่ไหนก็ตามทักษะกริดลมนั้นเร็วมากและสามารถผ่านหลอดเลือดแดงของนักรบเหล็กดำได้หากข้าพบมุมที่ดีข้าจะตัดสินใจเลือกมัน แล้วข้าจะสอนเชือกวิเศษให้เจ้านีเดิลกล่าว ซูเย่กระพริบตาข้าไม่ได้เสียเวลากับคำพูดเหล่านั้นในตอนนี้เหรอ นีเดิลถามอย่างอดทนเวลาไร่ทักษะกริดลมนานแค่ไหน ตอนแรกมันใช้เวลาประมาณ4วินาทีแต่ถ้าฝึกฝนจนสุดความสามารถก็สามารถเข้าถึง2วินาทีได้ แล้วเชือกวิเศษล่ะนีเดิลถาม3วินาทีในตอนเริ่มต้นและสามารถไปถึง2วินาทีหลังจากนั้นไม่นานข้าเข้าใจแล้วขอบคุณท่านอาจารย์ข้าจะเลือกเชือกวิเศษเวลาในการร่ายเชือกวิเศษนั้นรวดเร็วและสามารถดักจับศัตรูได้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการต่อสู้อย่างไรก็ตามแม้ว่าข้าจะสามารถใช้วัตถุรูปทรงเชือกใดๆเพื่อร่ายคาถาได้ แต่เชือกวิเศษจะต้องมีคุณภาพที่ดีเยี่ยมเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพในการต่อสู้จริงข้าไม่สามารถหาของแบบนั้นได้และไม่สามารถจ่ายได้ซูเย่กล่าวด้วยความผิดหวัง ข้ามีเชือกวิเศษที่ใช้มาหลายปีแล้วเดิมทีมันเป็นเส้นเลือดของวัววิเศษระดับเหล็กดำตอนนี้มันมีคุณภาพเทียบเท่ากับสายเลือดของอสูรเวทมนต์ระดับซิลเวอร์หลังจากที่ถูกผสมด้วยพลังเวทมนต์ของข้าตลอดหลายปีที่ผ่านมานักรบเหล็กดำจะไม่สามารถปลดปล่อยตัวเองจากมันได้แม้แต่นักรบทองแดงยังต้องใช้เวลานานในการปลดปล่อยตัวเอง มันสามารถดักจับนักรบระดับเงินได้อย่างน้อย 4-5 วินาที นีเดิลเอื้อมมือขวาไปที่คาดเข็มขัดแล้วสะบัดแขนเบาๆเขาดึงเชือกที่มีความหนาเท่ากับนิ้วหัวแม่มือของทารกออกมามันยาวประมาณ2เมตรมีสีน้ำตาลอมเทาและมีลักษณะภายนอกที่เรียบและมันวาว มันได้พัฒนาคราบในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เข็มขัดบรรพบุรุษซูเย่ถามเบาๆนีเดิลกำลังจะถอดเชือกออกเมื่อซูเย่คว้าเชือกวัววิเศษอย่างรวดเร็วเขายิ้มขอบคุณท่านอาจารย์ ในขณะที่เจ้าก้าวไปสู่ระดับของผู้วิเศษฝึกหัดเร็วเกินไปและยังไม่ได้ผ่านหลักสูตรการศึกษาที่เป็นระบบข้าสามารถสอนเจ้าได้ตัวต่อตัวเท่านั้นเจ้าต้องใช้คาถาเพื่อร่ายคาถาและเพื่อใช้คาถาเจ้าต้องสร้างอาเรเวทมนต์เจ้ารู้หรือไม่ว่าจะแกะสลักอาเรเวทมนต์ที่ไหน บนใบของต้นไม้แห่งเวทมนต์ใบไม้แต่ละใบสามารถแกะสลักได้ด้วยอาเรเวทมนต์เดียวเท่านั้น อาเรเวทมนต์สำหรับผู้ฝึกหัดนะง่ายมากจงดูนีเดิลหยิบหนังสือคาถาออกมา จากนั้นใช้นิ้วลากวงกลมที่เกือบจะสมบูรณ์แบบจากนั้นเขาก็ลากเส้นภายในวงกลม